ปีกท่อนปลายไม่มีนะครับผม เจ็บตัวนะฮะแต่ว่าก็มีการเนี่ยเห็นไหมนะฮะปีกท่อนปลายไม่มีทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ นะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในนกเขาใหญ่ทุกท่านเนาะ วันนี้ผมพาทุกท่านมาตามดูอาการของ เจ้าพรีเมียมนะครับ หลังจากที่ผมไปต่อในป่าภูเขานะครับผมมัน แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ ไม่คิดว่าจะเกิดนะฮะ คือไม้เศร้า เอาไปพาดตรงต้นไม้ซึ่งมันเป็น กิ่งที่ ที่ไม่ใช่กิ่งใหญ่ซึ่งซึ่งเป็นปลาย เป็นปลายไม้นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ได้ยอดไม้นะแบบด้านข้างนี่แหละ คือไม่ได้ใส่ไว้ในกลางพุ่มทีนี้ลมนะครับผมลม ลมกระชากนะครับผมลมลมหนาวอ่ะ ลมมาพัดกระชาก แล้วมันสะบัด สะบัดแล้วทำให้เจ้าพรีเมียมนะครับผมร่วงลงมา จากที่สูงนะฮะ ก็ ประมาณ เจ็ดแปด เมตรเลยนะครับทุกคน ร่วงมาจากที่สูงประมาณ เจ็ดแปด เมตรเลยนะฮะ ก็ใส่พื้นนะครับผมตั้มเลย ในช่วงเวลาที่ผม เอาอีกตัวหนึ่งไปต่ออยู่เอาเอาเจ้าสิบทิศไปขึ้นอยู่นะฮะ ผมก็ได้แปลกใจเอ๊ะทำไมพรีเมียมปกติมัน มันต้องขันอย่างต่อเนื่องมันเล่นอย่างแบบนี้นะทำไมมันเงียบ ที่ไหนได้แวะไปดูนะครับทุกคน ก็ เจอไม้เศร้านะครับผมเดินไปตกใจนะมองมองไม่เห็นไม้เศร้าอันดับแรกตกใจ ตกใจว่าเอ๊ะเดี๋ยวนึกว่าคนขโมยไปแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะทุกคน ที่ไหนได้นะครับผมไม้เศร้ามันร่วงนะฮะ เจ็บหนักนะครับทุกคนพรีเมียม แล้ววันนั้นก็ไม่ยอมเล่นเลยนะฮะถือว่าเจ็บหนักมากเลยร่วงลงมาจาก จากต้นไม้นะครับผมมันเป็นลม นะฮะสะบัด นี่ก็อาการตอนนี้ก็ ถามว่าขันไหมมาที่บ้านมันก็ขันนะครับผมขันโยนตอนเช้านิดหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยคึกนะครับคือยังเจ็บตัวนะฮะ ก็นี่ก็จะฝากเตือนนะครับผมพี่น้องทุกท่านที่ไปต่อนกเขาใหญ่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลางทุ่งหรือป่าภูเขานะฮะ ก็ในช่วงนี้มันจะเป็นลมหนาวมันมันลมลมลมจะกระชากมาแบบเป็นก้อนๆนะครับผม ถ้าเราใส่กิ่งไม้หรือว่าต้นไม้ที่มันลำเล็กๆนะครับผมมันสะบัดนะ เวลาลมพัดมามันจะสะบัด แล้วจะทำให้ ไม้เศร้าเราหรือว่าเพนียดเราหลุดจากตะขอมาได้นะครับผมเพราะนั้นเราต้องเอาเข้าไป ลึกหน่อยนะฮะเอาเข้าใส่ไว้เข้าในลึกหน่อยในต้นไม้นะครับผมต้องใส่ไว้ลึกหน่อย <laughs> ตอนนี้เขาซึมนะฮะทุกคน ซึมแล้วก็บวกกับอากาศลมหนาวด้วยอะช่วงเนี้ย สำหรับเจ้าพรีเมียมก็คงจะต้องได้พักอีกยาวนานนะครับผมเห็นปีกเขาไหมฮะปีกท่อนปลายนะครับผม ปีกเขาจะมีสองท่อนถูกไหมฮะปีกท่อนปลายร่วงหลุดร่วงหลุดหมดเลยนะครับ ทั้งสองข้างเลย ดูท่าจะเจ็บมากตกใจอ่ะ ขนนี่แตกกระเจิงเลยนะครับผมร่วงลงมาดีแต่เพนียดไม่หัก นะฮะคือกระแทกนะนะก็คิดลองลองคิดสภาพดูนะครับผม คิดภาพไปตามดูว่า มันหล่นลงมาจาก พื้นเอ่อเอ่อจากต้นไม้นะครับผมความสูงประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะฮะไม้เส้าขึ้นไว้ ร่วงลงมาบวกกับแรงลมนะครับผม หล่นกระแทกใส่พื้นนะฮะ ตึก นะฮะก็ขนแตกกระเจิงนะครับผมตกใจเงียบ อืมก็เป็นห่วงนะครับผม เป็นห่วงนักต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนั่นแหละก็ ดูแลดีๆพยายามเอานก ของเรา เข้าไว้ในที่ที่ ลึกหน่อยนะครับผมเอาไว้กลางต้นแล้วก็ แบบว่า เอาเข้าไปไว้ในลำกลางต้นอะไรประมาณนี้นะฮะทุกคน กิ่งใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าลมนะฮะลมมันเป็นลมหนาวนะฮะ เป็นลมหนาว เนี่ยเจ็บตัวนะครับผมพรีเมียม แต่ว่า ดูจากขี้ดูจาก อึเขาแล้วเนี่ยนะฮะก็ สภาพน่าจะ ร่างกายน่าจะดีอยู่นะครับ ยังไม่ขี้เป็นเหลวเป็นน้ำ นะฮะแต่ว่าก็ต้องเจ็บตัวนะฮะต้องผมก็คงต้องรอให้ขน ปีกเขาอะ ออกถึง ยาวสุดนู่นนะน่าจะเป็นเดือนนะครับผมสี่สิบห้าวันก็ถึง จะสุดนะฮะ สำหรับดู ดูขนขนที่เขาแต่งออกนะครับผม ที่ ว่าตอนที่เขาร่วงลงมานะครับผมอะไรประมาณนี้นะฮะเขาตอนที่เขาร่วงลงมาขนก็ เต็มเลยนะผมผมยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่ว่าจะทำความสะอาดหน่อย เขาก็มาไซขนออกนะครับผมซึ่งเขาอาจจะเจ็บตัวนะฮะไซขนมาเต็มเลย นะครับผมสำหรับเจ้าพรีเมียม เจ็บตัวนะครับหมุนตัวหน่อยนะลูกหมุนตัวหน่อย ปีก ท่อนปลายไม่มีนะครับผม เจ็บตัวนะฮะแต่ว่าก็มีการเนี่ยเห็นไหมนะฮะปีกท่อนปลายไม่มีทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ นะ ปีกท่อนปลายไม่มีเลยนะครับ นี่ผมเอามือแหย่ๆเขาดูนะครับผม นั่นแหละครับผม ร่วงลงมาจากที่สูง ผมมัวไปขึ้นเจ้าสิบทิศอยู่นะครับ ไปขึ้นเจ้าสิบทิศอยู่ก็เลยแปลกใจอ่ะว่าทำไมพรีเมียมมันไม่เล่นนะทำไมนกป่ายังขันอยู่ใกล้ๆทำไมพรีเมียมไม่เล่น ที่ไหนได้มันเป็นลมกระชากหน้านี้ต้องระวังนะทุกคนสำหรับมือใหม่ด้วยนะ หน้าหนาวหน้าอะไรเงี้ยมันจะเป็นลมลมลมหนาวมานะทุกคนลมหนาวจะกระชาก มันจะกระชากแล้วมันจะสะบัดเลยนะถ้าเราใส่ที่ปลายปลายอ่ะเพราะฉะนั้นพยายามเราจะต้องใส่ในที่อ่ะ ลำต้นที่แข็งแกร่งหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าปลาย ด้านข้างหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็เข้าไปในลึกๆหน่อยนะครับทุกคน สำหรับในการต่อช่วงนี้นะครับนี่ก็ขนตัวก็ น่าจะมีหลุดเยอะอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาเล็มขนที่ มันเจ็บมันแตกมันหักนะฮะออกมา ก็เยอะอยู่นะครับแล้วก็ร่วงอยู่ที่นู่นก็เยอะนะฮะ พักนี้ก็คง ไม่ได้เห็นเจ้าพรีเมียมอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผมประมาณ สี่สิบห้าวันนะครับ ปีกถึงจะขึ้นเต็ม อาทิตย์หนึ่งถ้าถ้าอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้ก็จะเริ่มที่จะแทงขึ้นมาใหม่นะฮะ ก็นู่นอีกประมาณสี่สิบห้าวันก็เต็มครับ ยาวเลยล่ะ <laughs> ส่วนเจ้าสิบทิศ สิบทิศรู้สึกว่าจะไม่ค่อยสบายนะครับผมสิบทิศน่ะเป็นถ่ายขี้เหลวนะฮะ สิบสิบทิศถ่ายขี้เหลวก็คงจะ ได้เอาไปเป็นเจ้าไดเกียวนะครับผม ไดเกียวก็ไม่ค่อยจวดจ้าดเท่าไหร่นะฮะไดเกียวเป็นนกวงในนะครับ ก็ไดเกียวก็ไม่ค่อยอยากจะที่จะขัน หรือเรียกหานกนะฮะผมก็ก็แล้วแต่อารมณ์ครับผมไดเกียวก็ยังใหม่อยู่ล่ะมันต้องฝึกอ่ะเหลือแต่นกใหม่นะครับผมตัวที่ไว้ใจได้ก็ดันบาดเจ็บอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะถ้าถ้าวันนั้นถ้า ถ้าพรีเมียมไม่บาดเจ็บก่อนนะก็ น่าจะมีแต้มมานะครับผมสำหรับคลิปนั้นนะฮะทีนี้ตัวที่ไว้ใจได้ดันบาดเจ็บไง นะฮะ สำหรับนกต่อเราก็นะทุกคนถ้าบางทีมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเราก็ไม่รู้หรอกไม่ไม่ไม่อยากจะให้มันเกิดหรอกว่า มันจะเกิดแบบนี้ เพราะนั้นเราต้องเตรียมนกต่อไว้สักสามตัวนะครับผมทุกคน แต่ละแต่ละคนนะนะพูดหมายถึงว่าแบบว่า เอ่อ คนหนึ่งอย่างต่ำๆอย่างเงี้ยต้องมีนกตัวต่อไว้สักสามตัวนะครับผมก็ผลัดเปลี่ยนกันนะบางทีเกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีนกต่อสำรองนะครับผมเอาไว้ไปเล่นนะครับผม ของเล่นนะฮะก็เราก็ มีสำรองไว้ แต่ว่า ระดับเกรดก็คงไม่เท่าสู้เท่าพรีเมียมนะฮะ <laughs> นกอยู่ในบ้านผม เรื่องพรีเมียมก็ประสบการณ์ก็ ฝึกตลอดตลอดระยะเวลาในการฝึกฝนมาน่าจะสิบ สิบเอ็ดเดือนแล้วนะฮะไล่ๆมาก็เข้าปีใหม่ก็น่าจะครบปีพอดีครับผม ในการฝึกนะฮะฝึกอย่างต่อเนื่องนะครับผมไปใหม่ๆแรกๆนะทุกคน ขันบ้างไม่ขันบ้างนะครับผม เออไม้นี้ไม้นี้ไม่ขันผมก็ย้ายไม้ใส่ต้นใหม่ก็ เอาจนได้จนเป็นนะฮะ เมื่อก่อนก็อยากปีนเพนียดเตะเพนียดบ้างอะไรบ้างผมก็มาฝึกมาฝน นะครับผม ก็เอาในการฝึกฝนสำหรับของผมก็จะเอาเป็นตัวเมียมาล่อใกล้ๆนะครับผมเขาก็จะลงกริบปีกเรียกนะฮะแต่ทีนี้เวลาไปเจอในป่าปุ๊บพอเจอนกตัวเมียด้วยเขาก็จะ เรียกแล้วก็ลงกริบปีกด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆประสบการณ์เท่านั้นแหละฮะ ที่จะทำให้นกเราเก่งเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็คง อีกนานนะครับทุกคนกว่าจะได้เจอกับ พรีเมียมนะฮะช่วงนี้ก็เจอไดเกียวไปก่อนนะครับแล้วก็สิบทิศนะฮะสิบทิศไม่แน่ใจ ว่าจะ เป็นยังไงบ้างเพราะว่าสิบทิศก็มีอาการที่แบบว่าเหมือนกับ ถ่ายเหลวนะครับสิบทิศ ไม่คึกมาสองวันแล้วนะฮะโดนฝนด้วยล่ะ ก็ นั่นแหละครับผม ก็ฝากถึงทุกท่านที่ กำลังเล่นใหม่หรือว่านะฮะหัดต่อนกอะไรอย่างนี้ก็ ระวังนะครับทุกคน ก็ระวัง เพราะว่าลมหนาวมันกระชากนะฮะ มันจะพัดเพนียดเราตกคอนได้นะครับผม อ่ะลูกเอาเอา เอาอ่ะทุกคนก็นั่นแหละนะครับผมก็วันนี้ก็มาให้ดูอาการ ของเจ้าพรีเมียมนะครับผมว่า เดี๋ยวจะได้ไถ่ถามกันว่าเอ๊ะหายไปไหนนะนะครับผมอะไรประมาณนี้นะผมพรีเมียมก็คงจะได้พัก ประมาณสี่สิบห้าวันครับผมประมาณสี่สิบห้าวันนู่นแหละ ก็กว่าที่จะขนเขาเต็มเขาอะไรนะครับผมช่วงนี้ก็จะเจอเป็นเจ้า ไดเกียวแล้วก็เป็นสิบทิศอะไรประมาณนี้นะครับผมก็รอดูก่อนสิบทิศก็ป่วยอยู่นะครับผมมี ไม่ใช่ป่วยเหมือนเหมือนจะป่วยหรือเปล่าเป็นถ่ายขี้เหลวนะฮะเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะพร้อมออกหรือเปล่าถ้าไม่พร้อมออกก็คงจะเป็นแค่ เจ้าไดเกียวนะครับผมนี่แหละก็วันนี้ก็คงมาประมาณเท่านี้นะครับทุกคนก็มาแจ้งข่าวข่าวสำหรับเจ้าพรีเมียมเนาะ อ่ะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะครับผมโดยกันมาโดยตลอดเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ ก็ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนายลูกเร็ว ยกมือครับนาย เอ้า